เดี๋ยวเราเราทาก่อนไหม
วันนี้ยังไงครับผม
วันนี้ก็
บรรยากาศ Front of House คอนเสิร์ตใหญ่ Freehand ครับ
คอนเสิร์ตใหญ่ครับ
วันนี้อยู่กับพี่มิวครับ
<laughs> นี่ครับ
พร้อมขนาดไหนครับเนี่ยวันนี้
ไปรอดูนะครับว่าพร้อมขนาดไหน
วันนี้ใช้อะไรบ้างครับใช้อะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็โซก็จะเป็น พี เอ็ม สิบ ครับ
พี เอ็ม สิบเออคุณเคยใช้อยู่แล้วนี่
ยามาฮ่า พี เอ็ม ไฟว์ ตอนนั้น พี เอ็ม ไฟว์ แต่ว่าก็
แล้วมันต่างกันยังไงมันต่างกันยังไง
ผมเพิ่งเคยได้เล่น Texture
อ๋อเอา พี เอ็ม ไฟว์ ไม่มีเหรอ
พี เอ็ม ไฟว์ ไม่มีเพราะว่าเพราะว่าเศษบล็อกคนละลูกกัน
อ๋อ ก็คือจะได้ไมปี เป็นเหมือน texture ของ Neve
ใช่แล้วครับ
แถมเป็น process มาให้
รูปเหมือนนี้
อ๋อ โอเค แล้วข้างๆนี่อะไรอะไรของคุณเนี่ย
ทางนี้ก็เป็นเอาบอร์ดครับผม
เอาบอร์ดนะครับ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
จะมีหนึ่งหก
ตัวแรกนี่ใช้กับอะไร
ใช้กับเบสอันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ พี่ชายเขาแถมมาให้
อ๋อ โอเค ตัวแรกไม่ได้ใช้ ตัวสองใช้กับเบส
ใช่กับเบสครับ
อ่า
อันนี้จะเป็น ยู เอ ดี ครับผม
ยู เอ ดี
ก็จะเป็นสองตัว
อ่า
ลิงก์กัน
อ๋อ ใช้ ยู เอ ดี สองตัวนะครับ
ใช่แล้วมันลิงก์กันได้โดยง่ายๆก็คือว่าเราเสียบ Thunderbolt
อ่าฮะ
อ่าแล้วตรงนี้อันนี้เป็นตัวแม่ครับ
อ่า
แล้วลิงก์กันมาตึ๊กตึ๊กมันก็จะมาลิงก์กันได้เลย
อ๋อ ลิงก์กันมาแล้วก็คุณจะได้ ดี เอส พี เพิ่มขึ้น
ใช่แล้วนี่มันจะได้ output เพิ่มขึ้นด้วยครับของผมมันหกใช่ไหม
อือฮึ
ของพี่วุฒิแปด
อือฮึ
ใช่
อ๋อ และล่างสุดนี้เป็นอะไร
ล่างสุดเป็นฟิวชั่น
Fusion
เป็น Master แอล อาร์ ครับ
สรุปว่าเป็นดิจิตอลนะ
ใช่ดิจิตอล
<laughs> เราได้ทำการวัดแล้วว่า
สามจุดเก้าแปด millisec
อ๋อ มีการ delay เกิดขึ้น
ใช่
อ่า โอเค เท่านี้วันนี้เอาบอร์ดประมาณนี้
เท่านี้ ประมาณนี้
ใน ยู เอ ดี มีอะไรบ้างไหนลองอธิบายหน่อยสิ
ก็จะมีกรุ๊ปครับผมหลักๆอยู่ดีจะเป็นกรุ๊ปอยู่แล้ว part นี้
อ่า
กรุ๊ปร้อง
อ่า
กรุ๊ปกีตาร์กีตาร์
อ่า อือฮึ
กรุ๊ปกลอง
อ่า
แล้วก็กรุ๊ป band ครับ
อ๋อ
กรุ๊ปร้องก็จะมีตัวแรกเลย comp ครับ
อ๋อ นี่พี่มิวใส่คอมไป อ้าวทำไมหน้าตาเป็นไง
demo มา demo มา
เอาเอา demo โอเค เจ็ดหก
อ่า
เจ็ดหก
ใช่แล้ว
สี สีขาว
บูอี้บูอี้
บุยอ่า ใช่ไหม
เก็บพวกแบบกระชอกกระชอก
อ่า แล้วก็จะมี
นี่ บูเพกครับผม
Tube-Tech อันนี้คุณ boost พวกร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยเหรอ ให้หนาให้หนา
ใช่แล้วให้มัน หนาๆนิดนึง
อ่า โอเค แล้วก็มี
ไอ้ limiter chain ครับ
เฮ้ย คุณใส่ limiter ในร้องเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วมันผลที่ได้มันเป็นไงฮะ
ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยแต่
การแบบว่าแบบหลุดมาอะไรเงี้ย
อ๋อ เช่นแบบเวลาแบบสวัสดีครับ อะไรอย่างงี้ป่ะ
อะไรประมาณนั้นครับ
อ๋อ โอเค กรุ๊ปกองมีอะไรเนี่ย
กลองก็จะมี Factor ครับผม
อ่า อันนี้กรุ๊ปกอง อ่า Inflator
ครับ แล้วก็มี transient
Transient Design อ๋อ ใส่ไปในกรุ๊ปเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อ๋อ คือทั้งหมดกองชุดทั้งหมดจะโดนเจ้าตัว Transient Design
ใช่ครับแล้วก็ตบด้วย comp
อ่ะ เอ พี ไอ
ครับ
โอเค แล้ว
แค่นี้เลยอ๋อเลยกรุ๊ป band
กรุ๊ป band
อันนี้ใส่แค่ Infector ครับตอนนี้เพราะว่านี้
อ่าเพิ่ม เพิ่ม Inflator เข้าไป
ใช่แต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่
ใน band อ่า อันนี้รอ รอก่อน
ครับผม
รอฟังว่าเป็นยังไง เดี๋ยวกำลังจะ sound check กันต่อนะครับ
ใช่ครับ
เป็นไงครับ นี่ก็มี Smaart ด้วย ไว้ดูกราฟนะครับ โอ้อันนี้โซนอะไรครับเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็น recording ครับ ก็เป็น Reaper สองเครื่อง อันนี้ยืมคุณดีมมามอนิเตอร์
อ๋อ ช่วงนี้เห็นผมเห็นพี่ค่อนข้างชอบใช้ Reaper
ครับผม
ด้วยเหตุผลอะไรครับพี่
อย่างแรกคือฟรีครับ อย่างสองดีด้วย
อ่า
อ่า
ผมเห็นคนใช้เยอะนะ
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างล่าสุดที่ไปดูคุณจาเลตมา
อ่าเขาก็ใช้อ่า
เขาก็ใช้ Reaper ใช่จริงๆในถ้าในพวก live sound เนี่ย
อ่า
จะใช้ Reaper กันเยอะ เพราะว่าอย่างแรกที่ผม ชอบก็คือความเสถียร
ครับ
ความ เขาเรียกอะไร เครื่องมันไม่ไม่ไม่กินทรัพยากรเครื่องมาก
อ๋อ เบาเบาเบาอ่า
เบาเบา ผมเคย record โชว์สี่ชั่วโมงห้าวันอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า ไม่มี
ก็ราบรื่นดีด้วยด้วยคอมเครื่องเก่ากว่านี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีปัญหา อ๋อ เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างเบา คล่องคล่องแคล่ว
ใช่ใช่ แล้วก็จริงๆถ้าถ้าลึกๆแล้วถ้าในสายพวก mixing การ routing ทุกสิ่งอย่างอะแทบจะทำได้เหมือนทุกโปรแกรมที่ที่ทำได้อะ
คือเราเห็นหน้าตามันฟรีอย่างนี้ แต่จริงๆมันก็มาตรฐาน ดี เอ ดับเบิลยู
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า ก็อาจผ่านดันเต้นะพี่ สายแรน
ผ่าน Dante ครับผม
สองเครื่องก็คืออะไรนะ
Redundant เครื่องหนึ่ง
primary กับ secondary
ใช่ครับ
โอเค ออกจาก stage box ของ Yamaha นะครับ นี่ดันเต้